สวัสดีชาว Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ วันนี้เราจะมาทำ ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มรูปภาพ การเรียกเรียกรูปภาพแล้วก็เพิ่มรูปภาพลงไปใน Database วิดีโอนี้เราผมจะใช้เป็น Database ก็ตัว เอส คิว แอล Server นะครับ ก็ผมสร้างตารางที่ชื่อว่า ที บี pic แล้วก็มี field ไอ ดี กับ field pic สอง field นะครับ โอเค ก็สร้างมาที่โปรแกรม Visual Studio แล้วก็ New Project ทำตามได้เลยนะครับ ผมจะไปช้าๆนะ ทีละสเต็ปนะครับ ตั้งชื่อนะ พี ไอ ซี พี เอ กดโอเคนะก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับ เป็น Windows Form Application ด้วยนะครับโอเค เราจะได้ฟอร์มเปล่าๆมาจังสีแล้วก็ผมจะตั้งเป็น Start Center Screen นะครับ นำ Button ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม Browse หารูปภาพนะครับแล้วก็ Save หนึ่งปุ่ม และนำ PictureBox วาดลงไป drag and drop ลงไปเลยนะครับ จะวางตรงส่วนไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสวยงามเลยโอเคจะลดลงมานิดนึงแล้วก็เป็นชื่อชื่อด้วย label นะครับ label ก็ text text box หนึ่งหนึ่ง text นะครับฟอนต์เป็นขนาดตัวใหญ่นิดนึง โอเค ก็จะได้ from แบบนี้กด test run ดูก่อนนะก็จะได้ from แบบนี้มาหนึ่ง from กด browse กด save ผมจะตั้งค่า border style ให้เป็นแบบ quick circle ให้มีลายเส้นนิดนึงนะครับ จากนั้น มาที่ปุ่ม browse ก่อนนะครับ เราจะไป browse หารูปภาพก่อน แล้วมันคลิกลงไป ผมจะใช้ import นะครับ เราใช้เป็น เอส คิว แอล นะ เอส คิว แอล Server Client .io นะครับ เพราะว่าเราจะใช้เป็นรูปภาพเราต้อง .io มาด้วย ปุ่ม browse open file dialog สำหรับ ท่านที่ถนัดใช้ตัว OpenFileDialog ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกลงไปแบบนี้ เขียนคำสั่งลงไป ผม ในที่นี้ผมจะไม่ใช้นะครับผมจะประกาศตัวแปรเอาอย่างเดียวนะครับ ลบออกไปก่อนนะ ประกาศตัวแปร โอ้ยโอ้ย P A T H P I C จะเก็บค่า path นะครับ เก็บค่า path ไว้ในตัวแปร P I C นะ as string อุ้ย P A P เก็บค่าเป็นค่า string นะครับ เก็บค่าไว้ใน path แล้วก็ประกาศตัวแปร dialog สำหรับเปิดนะครับ di as new open file dialog ปุ๊บ กำหนดชนิดชื่อนะครับ filter นะ เท่ากับ ผมจะ เรียกใช้เป็นรูปภาพก็ใช้เป็น JPEG JPEG file เจ พี จี แล้วก็ พี เอ็น จี ตรงนี้จะถ้าเราใช้เป็น JPEG อย่างเดียวก็ถึงแค่นี้ก็พอนะครับ แต่จะใช้เป็น พี เอ็น จี ด้วยก็ พี เอ็น จี โอเค เราจะใช้เป็น all file ด้วยก็เป็น all file ไปด้วยนะครับ หรือจะใช้เป็นไฟล์ text แล้วก็ เราสมมติว่าเราจะใช้เป็นงานกับไฟล์ text เท่านั้นนะครับ แล้วก็ fix เป็นไฟล์ text เท่านั้นนะ ก็คือตรงฟิลเตอร์นี้ก็จะคือชนิดชนิดที่เราจะเปิดไฟล์เป็น .exe อะไรพวกนี้นะครับ โอเค จากนั้น มาเลย ทำการเช็คนะครับ ถ้า di open file open dialog dialog show show dialog dot เท่ากับ dialog result dot ok ถ้ากดโอเคนะครับ กดโอเค นะตรงนี้ ทีละสเต็ปเลยนะ จะได้เข้าใจ กด browse นะคำสั่ง show dialog ก็คือตัวนี้นะตัว show dialog ตัวนี้ ตอนนี้เราจะยัง ดูไม่ได้นะครับนะสังเกตจะมีแต่ไฟล์ JPEG JPEG กับ พี เอ็น จี นะ พี เอ็น จี ไม่มีในนี้เป็นไฟล์ JPEG เท่านั้นนะสังเกตดู .jpg ปุ๊บรูปภาพไม่มานะแบบนี้นะรูปภาพไม่มาก็เรายังไม่ได้เขียนคำสั่งเลยนะ ปุ๊บเราโยนค่า โยนค่าไปที่ path ตัวนี้นะครับ path pic เก็บค่า path ไว้นั่นเอง เท่ากับ di dot file name file name นะครับ file name อืม แบบนี้ก็มาแล้ว ผมจะ ดูซิ file name มีค่าเป็นอะไร path pic โอเค browse กด open นะ C user public picture simple picture and ชื่อนะก็จะเป็น path ก็คือเราเก็บค่าตัวนี้นะ เออ จากนั้น โอเค นี้ลบออกไปเลย เราจะโยนค่าไปที่ PictureBox นะครับ ใส่เลย PictureBox หนึ่ง dot image location นะเท่ากับ path นะเออ แบบนี้นะ กด browse อืม มาแล้วรูปภาพนะ กด cancel ออกไปก่อนนะครับ สังเกตว่ารูปภาพเราจะใหญ่โตมโหฬารเต็มเลยครับ อืม ดูนะ วาล่า โอ้ เห็นแต่ใบหู เห็นแต่ใบหูนะครับเออก็เรามา fix เลย fix on load ก็ได้นะครับ อีเวนต์ไหนก็ได้นะครับ PictureBox dot size mode เท่ากับ อ่า size mode นะครับ เท่ากับ PictureBox this image boot browse อืม รูปภาพนี้ก็จะเต็ม แสดงโชว์เต็มเต็มรูปภาพเลยนะโอเค ใส่คำสั่งกัน error ด้วยอ่าสองทาง else PictureBox หนึ่ง dot image เท่ากับ nothing ก็คือไม่มีค่านะครับ โอเค คำสั่งเปิดเปิดเรียบร้อยแล้ว <coughs> จากนั้นเราจะ query รูปภาพของเราเข้าไปใน database อ่าคำสั่งไฮไลท์อยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม มาเลยครับ โอเค ต่อเลยนะ ดับเบิลคลิกที่ปุ่ม save ขออภัยนะขอน้ำแป๊บนึง มาที่ปุ่ม Save นะครับทำการประกาศตัวแปร img as byte เท่ากับ nothing ก็คือเริ่มต้นไม่มีค่านะครับ dim fs as new file stream stream ไปที่ไหนไปที่ path ของเรานะครับ ไปอ่านค่าใน path ของเรานั่นเอง path pic แล้วก็ทำการไฟล์ open แล้วก็อ่านค่าข้างในหน้า ประกาศตัวแปร brs new binary binary เนี่ยจะเป็น เท่าที่ผมสังเกตดูก็จะในฐานข้อมูลก็จะเป็นชนิดของ binary นะครับ รูปภาพอะไรพวกนี้นะจะเป็น binary แล้วก็ object binary ประมาณนี้นะครับ as new uh, binary b a i นะ b a i binary ปึ๊บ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  มีหรือเปล่า Building เอาแล้วไง ปุ๊บ มีนิ้วด้วยอืม อ่านค่าไปที่ file stream ของเรานะครับ แล้วก็ enter ลงมา นำค่า file stream เนี่ย ตอนนี้เรามันตัว binary อ่านค่าไปแล้ว อ่านค่าไปที่ตัว file stream แล้วก็เราโยนค่าไปที่ image ก็คือ img ของเรานั่นเอง เท่ากับ br dot readByte นะครับ พิมพ์พิมพ์ผิดผิดถูกถูกนะ ขออภัยด้วยนะครับ read byte cin ก็คือ convert เป็น integer นะครับ cin ไปที่ตัว fs dot length ปิดเลย โอเค ทำการแปลงค่าเป็น <coughs> บาเป็นไบต์แล้วนะ จากนั้นเราจะทำการ query เข้าไปละ txt as string insert into เป็นคำสั่งของ เอส คิว แอล นะครับ insert into ไปที่ตาราง ชื่อตารางก่อน tb pick copy มาเลย แล้วก็ชื่อ field ชื่อ field จะเป็น id กับ pic and pic value value จะใช้เป็น app parameter แบบนี้นะครับ <coughs> หรือจะใช้เป็นแบบโยนค่าตรงๆตัวอะไรก็ได้นะโอ้แล้วแต่ความถนัดเออผมลืมประกาศตัวแปร connect นะ cn as new S Q L connection connection คำสั่งจะมีอยู่สี่ชุดนะครับ ก็ database จะเป็นชื่อ host นะชื่อ host ก่อน data source เท่ากับ ตรงนี้ของท่านจะไม่เหมือนผมนะครับ ตรงนี้นะ ตรงเท่ากับ ไอ ที computer ไอ ที com ขีด พี ซี เนี่ยของท่านจะไม่เหมือนผม จะเป็นชื่อคอมชื่อเครื่องของท่านนะครับ ตรงนี้หรือจะเป็นท่านจะยันโยนไปที่ ไอ พี ก็ได้นะครับ ในระบบแลนเดียวกันเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่อีกตัวหนึ่งนะครับก็โยนไปที่ ไอ พี เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ ชุดที่สองจะเป็นชื่อ Database เท่ากับ database ก็ตัวนี้เลยนะตัว database ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ db pic semicolon ปิดแล้วก็ user ไอ ดี เท่ากับ sa เป็น default นะครับแล้วก็ password เท่ากับ password จะเป็นของท่านเองนะครับอันนี้เป็น password ที่ผมสมมุติขึ้นมานะในตัวของ เอส คิว แอล เนี่ยครับเป็น password ของตัว เอส คิว แอล Server จากนั้นประกาศตัวแปร ซี เอ็ม ดี เรามาประกาศข้างล่างก็ได้นะครับ dim cmd as new S Q L command command ไปที่ txt แล้วก็ cn นะ command ก็คือ query ชุดคำสั่งนี้และตามด้วย path ไม่มีอะไรยากนะครับ เพียงแต่เราถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราไหลลื่นไปเองแหละครับ ลองเขียนดูนะ execute อะไรแล้วก็ใช้คำสั่ง with ผมจะใช้เป็น with เอานะครับ with with cmd คำสั่ง with เนี่ยก็คือถ้าเราใช้ with เราจะ dot ไปเลยเราจะไม่พิมพ์ cmd เท่ากับแบบนี้นะครับเป็นการลดรูปนะครับคำสั่ง with dot parameter dot add วงเล็บ new S Q L parameter วงเล็บตรงนี้จะเป็นค่า parameter ตัวนี้นะครับค่า parameter ตัวนี้นะแล้วก็ข้างหลังฟันหนูใส่คอมมาแล้วก็ตามด้วยค่าที่เรากรอกลงไปตรงนี้เป็น ไอ ดี dot parameter dot add วงเล็บวงเล็บตรงนี้ก็เป็น add สอง and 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 อะไร and ตัวนี้ไหมไม่ใช่นะครับ and PictureBox เนี่ยเราจะไม่ใช่โยนค่าตัวนี้ไปนะครับเพราะว่าเราโยนค่าเราแปลงค่าเป็น image แล้วนะเราโยนค่าอันนี้เป็น image แล้วปุ๊บเราผ่านเราโยนค่าไปที่ image จากนั้นเราก็ต้อง insert เป็น img ก็ dot execute non query จะ message box show นิดนึงนะครับ i ผมจะใส่นี้ dim i เท่ากับ จะนับจำนวน query นะ ตรงนี้จะเป็น ตรงนี้ท่านก็ผมจะนับจำนวน query เฉยๆนะครับ เอ็ม เอส จี ทำการเพิ่มข้อมูลจำนวน i แถว แล้วก็ information โอเค กด done browse เลือกรูปภาพตั้งชื่อเป็น save อืม error ทันที execute non query request <coughs> require and open นะครับ ก็คือ the connection is current state closed ก็คือเรายังไม่ได้ทำการเปิดการเชื่อมต่อนะ ก็ทำการเปิดการเชื่อมต่อซะจะไว้ตรงข้างล่างนี้เนี่ยตรงนี้เลย n dot open เปิดเมื่อเปิดแล้วก็ต้องปิดนะ close browse koala กด save ปุ๊บหน้าระบบได้ทำการเรียบร้อยแล้วปุ๊บ browse is กด save ปุ๊บแล้วก็เรามาดูผลลัพธ์ ผลลัพธ์ต้องอยู่ตรงนี้นะครับมันจะ query นะอืมมาแล้วใน Database ของเราก็จะมี Koala กับ ดอกทิวลิป นี่ก็จะเป็นโค้ดไบต์ของตัวระบบเองนะครับ เป็นรูปภาพที่เรา insert เข้าไปนะโอเค วิดีโอนี้ก็ลองดูโค้ดก่อนนะครับกดปุ๊บก็โค้ดก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วิดีโอการเรียกใช้นะตอนนี้เรายังไม่มีการเรียกใช้เลยนะครับ เรียกใช้เนี่ยเดี๋ยวเป็นวิดีโอติดตามติดตามแล้วกันนะครับ เป็นวิดีโอถัดไปนะ การเรียกใช้แล้วก็การโยนค่าไปใน Data Grid View ด้วย แล้วก็เราเวลาเราคลิกที่ Data Grid View เนี่ยให้มันโยนค่าไปที่ PictureBox เลยนะโอเค วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ